สวัสดีค่ะ ก็มาดูหุ้นกับห้อง rukkonyimfanclub เหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ค่ะ หุ้นที่เราสแกนเจอวันนี้ ก็ขึ้นตามนี้นะคะ ทีนี้อยากจะบอกก่อนว่าการที่มาบอกว่าเราเจอหุ้นสแกนอะไรยังไงเนี่ย ไม่ได้เป็นการแนะนำในการซื้อขายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นแค่การเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ให้ความรู้หรือว่าแสดงความคิดเห็นเฉยๆนะ ส่วนจะซื้อหรือไม่ซื้อหรือยังไงก็นำไปพิจารณาด้วยตัวเองนะคะ โอเค หุ้นที่เราเจอวันนี้มีจำนวนปริมาณ สิบเอ็ด ตัวค่ะ ก่อนที่เราจะดูข้อมูลต่างๆ ขอพาไปดูกราฟก่อนนะคะ ตัวแรกที่เราเจอคือตัวนี้ จี ที วี ก็เข้ามาที่ TradingView เหมือนเดิม แต่เข้าตั้งแต่แรกให้ดูนะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไป tradingview dot com Enter เข้าไปค่ะ มันก็จะมาเจอหน้านี้เหมือนเดิมที่เราเจอนะคะ พูดอีกทีนึงว่าทำไมต้องใช้ TradingView เพราะเพราะว่าการใช้ TradingView เนี่ยมันใช้ง่าย แล้วอีกอย่างอ่ะ คนอื่นใช้ตามได้ง่าย เพราะว่ามันใช้ฟรี ส่วนตัวตัวเองเนี่ยจะใช้ TradingView แล้วก็มีของที่ Marketing ให้มาจากโบรกเกอร์เนี่ยก็มีเหมือนกัน แต่ว่า TradingView มันก็ดีตรงที่มันใช้ง่าย มันใช้ฟรี คนอื่นใช้ตามได้ง่ายนะคะ ทุกคนก็ไปใช้ได้เลยนะ เข้า TradingView แล้วก็คลิกตรง Set Index นะคะ จากนั้นมันก็จะมาหน้านี้ ตอนนี้เวลา สิบโมงสิบเอ็ด นาทีก็ตลาดเปิดแล้วนะ แต่ว่า TradingView มันจะข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันจะช้าประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็มาคลิกที่ Set Chart นะคะ อันนี้ก็เป็นกราฟเซตจะเห็นตรงนี้นะคะ M ก็คือ หนึ่ง เดือน ถ้าเราอยากดูวันนี้เราก็ไปคลิก หนึ่ง วัน นี่คือกราฟ หนึ่ง วัน ของเซตนะคะ ตัวที่เราเจอตัวแรกก็คือ จี ที วี ค่ะ ไปคลิกตรงนี้นะคะ ตรงเซตนี้นะ พิมพ์คำว่า จี ที วี แล้วมาเลือกฝั่งขวามันจะมี Stock แล้วก็มีเยอะแยะเลย แล้วก็เลือก Stock Set นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ จะเห็นว่าเมื่อวานเพิ่งขึ้นแท่งเขียวแท่งแรก ก็ดูว่า เอ่อ ตัวแท่งเขียวแท่งแรกเนี่ยหมายถึงเป็นแท่งที่ซื้อ หรือเราจะมาซื้อวันถัดไปก็ได้ ถ้าเรายังไม่มั่นใจ ว่าเราควรซื้อตอนนั้นหรือเปล่า ก็คือให้ซื้อแท่งเขียวแท่งแรกหรือแท่งถัดไปนะคะ พอเราเห็นอย่างนี้แล้วอันนี้ก็คือกราฟหนึ่งวันเนาะ ขอมาดูภาพรวมใหญ่ๆเป็นหนึ่งเดือนก่อนนะคะ หนึ่งเดือนเป็นแบบนี้ ตอนแรกราคาเข้าตลาดมาก็ราคานี้เลย แล้วมันก็ลงลงลงมา จุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปหน่อย แล้วก็ลงมา ค่ะ อันนี้ก็คือหนึ่งแท่งหนึ่งเดือนนะคะ มาดูว่ามันอยู่ในช่วงไหนของกราฟ จะเห็นว่ามันมาสร้างโลใหม่ตรงนี้ใช่ไหม ที่ผ่านมาดูไม่ได้ เพราะมันเหมือนสร้างชีวิตใหม่เนาะ เราก็มาเริ่มตรงนี้ แล้วก็ไปคลิกตรง การปรับฐานฟิโบนัชชีนะคะ การปรับฐานฟิโบนัชชี คลิกตั้งแต่ตรงข้างล่างเลยนะคะ คลิกแล้วมาคลิกไส้ ถ้าเป็นหนึ่งเดือนคลิกไส้อย่างที่เรารู้ๆกันนะ ค่ะ คลิกอีกทีหนึ่ง ขยายออกหน่อย มาดู ตอนนี้มันอยู่ในช่วง เจ็ดสิบแปดจุดหก กำลังจะขึ้นไปที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ช่วงราคาช่วงนี้ถือว่าราคาดี เส้นที่น่าสนใจคือ เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด เก้าสิบสี่จุดสอง นะคะ ตรงนี้คือ เจ็ดสิบแปดจุดหก ตรงนี้คือ แปดสิบแปดจุดเจ็ด ตรงนี้คือ เก้าสิบสี่จุดสอง ถ้าอยู่ในช่วงนี้น่าสนใจ แต่ถ้ามันอยู่ช่วงบนอย่างเงี้ย ช่วงขึ้นมาช่วงอย่างเงี้ย แสดงว่าถ้าอยากจะซื้อก็ต้องระวังให้มากๆ หรือบางคนอาจจะคิดว่าเป็นจุดที่มันราคาค่อนข้างสูงไปแล้ว ค่ะ โอเค มันขอขยับนิดนึงนะ มันไม่ตรงค่ะ เห็นไหมมันจะอยู่ในช่วงนี้ เจ็ดสิบแปดจุดหก ก็ถือว่าน่าสนใจ พอเห็นรูปใหญ่อย่างนี้แล้ว เราก็มาดูหนึ่งวันนะคะ คลิกเหมือนเดิมเลย หนึ่งวัน โอเค เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย กราฟวันนี้ขึ้นมาแล้ว มันก็ขึ้นต่อ ตอนนี้ สิบโมงสิบห้านาทีนะคะ TradingView มันจะช้าประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะ ข้อเสียอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันใช้ง่าย และมันก็ใช้ฟรี ก็ฟรีก็ช้าหน่อยนิดนึงอะค่ะ โอเค วันนี้ขึ้นมาตรงนี้ เรามามาร์กไว้ว่าขึ้นวันที่สาม แน่นอนว่าสไตล์ไฮบริดอย่างเรา เราต้องดูกราฟและดูพื้นฐานของหุ้นด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นกราฟแล้วซื้อเลย แต่ถ้าใครเป็นสายเทคนิคอลสายกราฟ จะซื้อไม่ซื้อมันก็ต้องอยู่ที่กราฟอย่างเดียวเนาะ มาดูหุ้นต่อไปนะคะ เอ เอส เอ เอส คลิกแล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมเลย เอ เอส อืม ทำไมช้าจัง เอ เอส อ่า ค่ะ แล้วก็เลือก Stock Set เหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานแท่งเขียวแท่งแรก วันนี้ก็ยังเป็นแท่งเขียวอยู่ แต่ลงมานิดหน่อยตอนตั้งแต่ตั้งแต่ที่เปิดก็ลงมานิดนึง แต่ก็ถือว่ายังแท่งเขียวอยู่ ขอดูภาพรวมเป็นกราฟ หนึ่งเดือน โอเค นี่คือหนึ่งแท่งเท่ากับหนึ่งเดือนนะคะ ก็ไปที่การปรับฐานฟิโบนัชชีเหมือนเดิม จากตรงที่ล่างสุด คลิกขึ้นมาตรงที่สูงที่สุด ตอนนี้มันอยู่ในช่วงไหน ช่วง หกสิบเอ็ดจุดแปด ลงมา เจ็ดสิบแปดจุดหก ค่ะ ก็ถือว่าส่วนตัวคิดว่าก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะ ถ้าซื้อก็ต้องคอยดูเยอะๆ ทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้นะคะ แล้วก็มาดูหนึ่งวันต่อนะ หนึ่งวัน ค่ะ โอเค มันก็เป็นขาขึ้นวันที่สองนะคะ พิมพ์ไว้อยู่ช่วง อยู่ช่วง หกสิบเอ็ดจุดแปด ค่ะ ต่อมา ที เค เอส นะ ค่ะ พิมพ์เหมือนเดิมค่ะ ที เค เอส อืม ช้านิดนึง ทำไมวันนี้ช้าจัง ที เค เอส เลือก Stock Set เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือกราฟหนึ่งวัน เมื่อวานขึ้นแท่งเขียวแท่งแรก วันนี้ก็ยังขึ้นไปต่ออีก เห็นอย่างนี้แล้วขอดูกราฟหนึ่งเดือนค่ะ ย่อลงมาหน่อย พอเป็นกราฟหนึ่งเดือนมันขึ้น sell next bar ซะงั้นน่ะ มาตีฟิโบนัชชีเหมือนเดิมนะคะ จากไส้ไส้เทียนด้านล่างไปไส้เทียนด้านบน อยู่ช่วง ศูนย์จุดห้า เลยนะ อืม เขียนไว้ค่ะ อยู่ช่วง ศูนย์จุดห้า ราคากลางๆอ่ะ ไม่สูงไม่ต่ำ แต่ก็มีความเสี่ยงนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ ขอดูหนึ่งวันหน่อยนิดนึง อืม หนึ่งวันเป็นขาขึ้น ไปหุ้นตัวต่อไปนะคะ เอส ที ไอ พิมพ์ เอส ที ไอ เลือก Stock Set เหมือนเดิมนะคะ จะเห็นว่ามันมีเยอะเยอะเยอะมากเลย เราอย่าไปเลือกตัวอื่นนะ เพราะมันเป็นหุ้นของประเทศอื่น เราเลือก Stock Set นี่คลิกเข้าไปค่ะ นี่กราฟหนึ่งวัน เพิ่งขึ้นเป็นแท่งเขียวแท่งแรกเมื่อวาน วันนี้ก็ยังเป็นแท่งเขียวต่อ เห็นแบบนี้แล้ว มาดูภาพใหญ่ก็คือหนึ่งเดือนนะคะ เอ พอหนึ่งเดือนมันสั้นเกินไป ถ้าเราเห็นว่ามันสั้นอย่างนี้ มันอาจจะทำให้เราพิจารณาดูกราฟลำบากหน่อยนิดนึง ก็ดูเป็นหนึ่งสัปดาห์นะคะ โอเค พอหนึ่งสัปดาห์ ค่อนข้างจะเห็นได้ดีขึ้นนะคะ ตีเส้นฟิโบเหมือนเดิม อยู่ในช่วง หกสิบเอ็ดจุดแปด มามาร์กไว้ อยู่ช่วง หกสิบเอ็ดจุดแปด ค่ะ มาต่อหุ้นต่อไปนะ ที เอส ที เอช ที เอส ที เอช เลือก Stock Set เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือกราฟหนึ่งวัน วันก่อนแท่งเขียวแท่งแรก วันเมื่อวานแท่งเขียวต่อ วันนี้ก็ยังแท่งเขียวอยู่ ขอดูภาพใหญ่หนึ่งเดือนค่ะ อ่า หุ้นตัวนี้เราเจอเราได้คุยกันเมื่อวันก่อนๆเนี่ยแล้วเนาะ ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก ไม่แน่ใจค่ะ ที่เราสแกนเจอ ตอนนี้อยู่ในช่วง หกสิบเอ็ดจุดแปด มา เจ็ดสิบแปดจุดหก อ่า เขียนไว้ อยู่ช่วง หกสิบแปดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก เห็นแบบนี้แล้วขอดูกลับไปดูหนึ่งวันอีกทีหนึ่งนะคะ จะดูไปแล้วมันก็ยังไม่ชน ยังไม่ชนเส้นอะไรนะ ตรงนี้เราซื้อ เรายังไม่ซื้อแน่นอน เพราะเราเป็นสายไฮบริดเนาะ เราต้องไปดู ราคาหุ้นที่เหมาะสม ดูพื้นฐานของหุ้นเอาไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งอยู่แล้วแหละ อันนี้เราดูแค่กราฟนะคะ มาดูตัวต่อไป ไอ เอ็น โอ เอ็กซ์ ไอ เอ็น โอ เอ็กซ์ ค่ะ คลิก Stock Set เหมือนเดิม โอเค เจอแล้วเมื่อวานเป็นแท่งเขียวแท่งแรก วันนี้ก็ยังเป็นแท่งเขียวอยู่ อืม ขอดูภาพใหญ่หนึ่งเดือนนะคะ เป็นยังไง จะเห็นว่ามันเพิ่งสร้างโลใหม่ ไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ แสดงว่ากราฟที่ผ่านมาเราไม่นับนะ ถือว่ามันสร้างชีวิตใหม่นะคะ เพราะว่าแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะสร้างโลใหม่อีกทีหนึ่งหรือเปล่า หรือว่ามันจะขึ้น อันนี้ก็ต้องรอดู เห็นอย่างนี้แล้วตีฟิโบนัชชี จากไส้ข้างล่าง ไปไส้ด้านบน อยู่ในช่วง หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก ขอดูหนึ่งวันหน่อย โอเค หนึ่งวันถือว่าชน เจ็ดสิบแปดจุดหก นะคะ ชนแล้วก็เด้งขึ้น เส้น เจ็ดสิบแปดจุดหก เนี่ยคือถือว่าเป็นเส้นที่มีความสำคัญนะ ส่วนใหญ่ชนแล้วจะเด้งขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าทุกหุ้นจะเป็นอย่างนั้น บางทีชนเด้งขึ้นและลงมาก็ได้ หรือบางทีก็หลุดลงมา แปดสิบแปดจุดหก เก้าสิบแปดจุดเจ็ด อย่างนี้เลยก็มีนะ ค่ะ ไปหุ้นตัวต่อไปต่อนะคะ เอส เค เอ็น เอส เค เอ็น Stock Set เมื่อวานเป็นแท่งเขียวแท่งแรก วันนี้ก็ยังแท่งเขียวอยู่ ค่ะ เห็นแบบนี้ขอดูหนึ่งเดือนภาพใหญ่นะคะ อ่า เอ๊ะ ดูเป็นสัปดาห์ดีไหม ดูมันเล็กๆไปหน่อย ค่ะ โอเค มันสร้างเห็น จะเห็นว่ามันสร้างโลใหม่ตรงนี้นะคะ แสดงว่าที่ผ่านมา ดูกราฟไม่ได้ละ ตีเส้นฟิโบนัชชีเหมือนเดิม จากไส้ล่างถึงไส้บน คลิก โอเค อยู่ หกสิบเอ็ดจุดแปด เมมไว้ค่ะ มาดูกราฟวัน พิจารณาอีกที เนี่ยยังเลียบเส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่เลยนะคะ ตอนเนี้ย เลียบเส้นนี้อยู่เลย ไปหุ้นต่อไปนะคะ เค ที ไอ เอส เค ที ไอ เอส Stock Set ตอนนี้คือกราฟหนึ่งวัน เมื่อวาน แท่งเขียวแท่งแรก เอ้ย ไม่ใช่วันก่อนสิ วันก่อนแท่งเขียวแท่งแรก เมื่อวานก็ยังแท่งเขียว ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงแท่งเขียว แท่งเขียวก็คือหุ้นขาขึ้นนะคะ หนึ่งวัน ขอดูภาพใหญ่หนึ่งเดือน ขยายหน่อยนะคะ ลงมาหนึ่งเดือน ย่อให้เห็นกราฟทั้งหมด จะเห็นว่ามันสร้างโลใหม่ ตรงนี้ ส่วนด้านซ้ายนี้กราฟดูไม่ได้แหละ มาดูฝั่งขวา ในเมื่อมันน้อยๆอย่างเงี้ย เราไปดูเป็นหนึ่งสัปดาห์นะคะ โอเค ขยายหน่อยนะ ขยายหน่อย ค่ะ ตีเส้นฟิโบนัชชีเหมือนเดิม หาล่างสุด ล่างสุดคือตรงนี้ แล้วไปไส้บนสุด อยู่ในช่วง หกสิบเอ็ดจุดแปด กับ เจ็ดสิบแปดจุดหก มาร์กไว้ค่ะ แล้วดูหนึ่งวัน พิจารณาเพิ่ม อืม เห็นไหม ชนตรงเนี้ย ชน เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วก็ขึ้นมา ตอนนี้กำลังจะขึ้นไป หกสิบเอ็ดจุดแปด อืม ลองพิจารณาดูนะคะ แต่ว่า นะ มันก็ที่ถ้าจะสวยคือ เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด เก้าสิบเอ็ดจุดแปด ตรงเนี้ย อย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องไปดูผลประกอบการ ดูราคาที่เหมาะสม ดู พื้นฐานของหุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เห็นว่าเป็นแท่งเขียวก็ซื้อเลย ไปหุ้นต่อไปนะ เอส อี เอ็น เอ็กซ์ เอส อี เอ็น เอ็กซ์ เอส อี เอ็น เอ็กซ์ Stock Set เมื่อวานขึ้นแท่งเขียวแท่งแรก วันนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของแท่งเขียวอยู่ ขอดูภาพใหญ่หนึ่งเดือนนะคะ อ๋อ หนึ่งเดือนน้อยจัง เพิ่งเข้าตลาดมา ถ้างั้นก็ต้องดูหนึ่งสัปดาห์ดูสิ หนึ่งสัปดาห์ก็ยังน้อย ถ้างั้นเราก็ต้องดูหนึ่งวันไปเลย โอเค หนึ่งวันเท่านี้ มันสร้างโลตรงนี้ แสดงว่าทางซ้ายที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ดูมันละ กราฟไม่ดูนะคะ เรามาดูฝั่งขวา ถ้าเป็นหนึ่งวัน เราไม่ลากฟิโบนัชชีที่ไส้นะคะ หนึ่งวันเราเอาที่แท่งเทียน อ่ะ เลือกการปรับฐานฟิโบ เอาแท่งเทียนจากล่างสุดไปบนสุด อยู่ตรงไหนคะเนี่ย ตอนนี้อยู่ช่วง สามสิบแปดจุดสอง สูง สูงมาก ถ้าใครอยากจะซื้อตรงนี้ต้องระวัง แล้วก็ต้องตาม ตามกราฟเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างสูง แต่ว่าก่อนจะซื้อต้องไปวิเคราะห์พื้นฐานหุ้นเหมือนเดิมนะ อยู่ สามสิบแปดจุดสอง อยู่ช่วง สามสิบแปดจุดสอง สูงมาก ต่อมา ไอ อาร์ พี ซี นะคะ ไอ อาร์ พี ซี เลือก Stock Set วันก่อนเป็นแท่งเขียวแท่งแรก เมื่อวานก็ยังเขียว วันนี้ก็ยังเขียว ค่ะ เห็นแบบนี้ดูภาพใหญ่ หนึ่งเดือน หนึ่งเดือน โอเค พอเห็นอย่างนี้แล้ว เอ๊ะ มันสร้าง เราต้องดูว่ามันสร้างโลใหม่ไหม ขีดเส้น ค่ะ เส้นแนวนอน ดูข้างล่างสุด สร้างโลใหม่ไหม อืม ไม่สร้างโลใหม่นะคะ เนี่ย ชนโลเดิมเลย เป๊ะๆเลย แสดงว่าโลเดิมคือตรงนี้ ไฮเดิมคือตรงนี้ ตีเส้น ขอลบตรงนี้ออกก่อนนะคะ ตีเส้นฟิโบเหมือนเดิม จากไส้ล่างสุด เอาไส้ล่างสุด เพราะว่าตรงนี้มันเป็นมันนะ ต้องเอาที่ไส้นะคะ แล้วก็มาติ๊กไส้สูงสุด ตอนนี้อยู่ช่วง อ๋อ มันชน เก้าสิบสี่จุดสอง แล้วกำลังขึ้นไป แปดสิบแปดจุดเจ็ด อยู่ช่วง เก้าสิบสี่จุดสอง ไป แปดสิบแปดจุดเจ็ด ถึง แปดสิบแปดจุดเจ็ด มาดูต่อ ที เอ็น อาร์ ค่ะ ที เอ็น อาร์ เลือก Stock Set เหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่น เอ๊ะ เมื่อกี้เรายังไม่ดูวันนี่ ไอ อาร์ พี ซี ขอกลับไปดูนิดนึง ไอ อาร์ พี ซี หนึ่งวัน อ๋อ จะเห็นว่าพอชนเส้นนี้ปุ๊บ ก็เด้งขึ้น มาอยู่ตรงนี้ ค่ะ หุ้นตัวต่อไป ที เอ็น อาร์ ที เอ็น อาร์ เลือก Stock Set เหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานเป็นหุ้นเป็นแท่งสีเขียวขาขึ้นวันแรกวันนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ เห็นแบบนี้แล้วไปดูหนึ่งเดือนต่อค่ะ เห็นหนึ่งเดือนดูตรงเนี้ยเป็นโลใหม่แสดงว่าด้านซ้ายเราไม่ดูแล้ว เอ๊ะ แต่ว่ามันสั้นเนาะ ขอดูเป็นหนึ่งสัปดาห์นะคะ ดูเล็กเกินไป ค่ะ โลใหม่คือตรงนี้ แสดงว่าด้านซ้ายเราไม่ดูแล้ว มาดูจากตรงโลล่างสุดไปด้านขวาค่ะ ตีเส้นฟิโบไปขวาสุด เอาไซส์นะคะ ตอนนี้มันอยู่ หกสิบเอ็ดจุดแปด กลางๆนะ อยู่ช่วง หกสิบเอ็ดจุดแปด โอเค มาดูวิเคราะห์กัน เอ๊ะ จี ที วี มันอยู่ช่วงไหน ขอกลับไปดูนิดนึงนะคะ จี ที วี ลืม ลืมเขียนไว้ซะอีก อ๋อ มันอยู่ช่วง เจ็ดสิบแปดจุดหก ค่ะ อืม เห็นแบบนี้แล้ว ตัวไหน ที่มันอยู่ในช่วงในเกณฑ์ที่มันต่ำๆแล้วมันดูน่าสนใจ ก็เห็นมี ไอ อาร์ พี ซี เค ที ไอ เอส ไอ เอ็น โอ เอ็กซ์ ที เอส ที เอช จี ที วี ค่ะ อืม ไม่ได้แนะนำในการซื้อการขายนะคะ ต้องเอาไปวิเคราะห์ ราคาที่เหมาะสม พื้นฐานของหุ้น ดูว่าปันผลได้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดูพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นๆด้วยนะ เพราะเราจะไม่ได้ดูแค่กราฟแค่นี้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาดูหุ้นที่เราสแกนเจอทั้งหมด กี่ตัว สิบเอ็ด ตัวนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นความรู้แล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ฟังช่อง rukkonyimfanclub นะคะ ขอบอกอีกทีนึงว่าไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขาย หรือบอกให้ซื้อแต่อย่างใด เป็นแค่การวิเคราะห์การให้ความรู้หรือการแสดงความคิดเห็นต่อหุ้นในช่วงนั้นๆ จะซื้อจะขายหรือยังไง ให้นำไปพิจารณากับข้อมูลพื้นฐานของหุ้นตัวนั้น ราคาที่เหมาะสม ปันผล ผลประกอบการต่างๆอีกเหมือนเดิมนะคะ ช่อง rukkonyimfanclub เราก็มีกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะคะ ก็ถ้าใครอยากเข้า เข้าไปคุยพูดคุยหรือ อ่าให้ความรู้กัน หรือว่าอยากให้วิเคราะห์ตัวไหนอะไรยังไงก็เข้าไปในห้องนั้นได้นะคะ สแกนตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เลยค่ะ ห้องนี้เพิ่งเปิดใหม่สมาชิกอาจจะยังไม่ได้เยอะ แต่ว่าก็ถ้าใครสนใจจริงๆ ถามมาได้เลย เดี๋ยวก็เดี๋ยวบอกแล้วก็วิเคราะห์อะไรกัน เป็นเพื่อนคุยหุ้นกันง่ายๆนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าสะดวกหรือยังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ